ใครอุบเนี่ยบางตึกก้อนเป็นว่าที่ดิ้นน่ะ นะก็การวันเหมือนนั่นเนี่ย มันเป็นกาบโอกัน เฮเกปัญหา เอากองกลางให้เกปัญหาเนี่ย มันมีตังเหี่ยวหรอก นะตับซึ่งมัน ตั้งเขายื้อกันมาคาดังหกสิบปีไป มันเหี่ยวฮะ เขาเป็นอาโจยาก่อน ตัวเขาต้องเอาอะไรนะ มันก็เหี่ยวนะ เออแล้วลูกเพื่อนเข้าหนังกัน แค่หนาวเออ มันดีมังกันดีเหี่ยวอะไรล่ะมันเหี่ยวอะไรล่ะ แข้งเขามีกับเขาก็หู้แข้งเขามีกับเขาก็หู้ ฮะ นั่นมันเป็นหมาหน้าตัวซ้ายเลยบังกันไงต่อรองกันไงอันนี้เฮ็ดให้คนเมืองเขาทุกข์ไง เมื่อนายมาเนี่ยใครผักวันเทียนนี่อีกเขาหลุดเลยอุบกัน เขาพร้อมอามือขับอุบตาสิ ฮะจุ่มอะไรก็ยังจุ่มเลยอุบกันนั่นนะ หลวงพ่อโหเนี่ยก็ลาดมากเมื่อไกลก็เฮ็ดหลวงพ่อโหมา นำเอาขาลง เคเจ้าก็แตกเคเจ้าก็แตกกันเนี่ยแตกก็กว่ากันแล้วกว่าจู้ผู้เขียนที่ที่เก๋ อันนี้ที่อยู่ยอมเขาขาก็ก็ข้าก็ลาดนี่อ่ะนะ ก่อนไหนหลวงพ่อผมเนี่ยพ่อเขาคำไปเม ลองยุบยอมเขาขาจึงก็ข้าว่ากับเมื่อไกลนั่นแหละ ไปง่ายครับ การพ่อโหอันนั้นก็เหลียว ใครเลยลองพ่อผมเนี่ยมันไรกันกู้ภัยภัย ดู เข้าหากัน กู้ภัยภัยดูย่อมหากัน อย่าไปเอาอัน เขาเคยเปลี่ยนก็ เขาหลัวเอาอันเขาเคยเปลี่ยนหรือว่าจังไหน วางปอกวางแล้วเนี่ยเขาอยู่ก็ดีก็ตั้งไอ้เวยผ่านกันก้อยเขาขำมันนั่งไอ้อุบกัน หาตั้งยุบย่อมไอ้หาตั้งพิษกันก้อย เพื่อหาตั้งยุบย่อมหาตั้งพิษกันเนี่ยก็เรามีตั้งพิษเนี่ยมีไปกันหรอก จุ่มเรามีตั้งยุบย่อมมาก่อนมีกันหรอก ก่อนไหนนั่นแหละเพื่อเขามันนั่งไอ้อุบกันเนี่ยนะไว้ใจเยอะใจยาวไว้เยื่องหมายเขาเป็นใหญ่เลยอุบกันเนี่ยการพ่อเนี่ยมันตื่นที่เปลี่ยนกัน นะว่าเมฮักพ่อมจอยอันว่านั่นเขาเขาสื่อตั้งไว้ปานนั้นพอเขาในเป็นใหญ่เนี่ยเปลี่ยนค่ะการพ่อผม ยามคนเมืองใต้เขาขาเนี่ยเขาขาหลงมีเจอ กูก็ก็เนี่ยเขาขาหลงมีเจอว่าหนึ่งในเขามีแผ่นดิน บ้านเมืองอ่ะ เขามีเชื้อชาติอ่ะ เขายังมีขุนเมืองอ่ะเขาตื้นหลุอะไรมีขุนเมืองขึ้น เขาตื้นหลุอะไรอาณาได้ปุกปองวันเมืองเขาอ่ะเนี่ย เขาขาหลงผูกพังไว้ในเนื้อใจเขาขาดอาชี กูก็กูก็พวกเขาผูกพังไว้เนื้อใจจังไหนล่ะเสียบ่ไหน ในโรงเรียนเฮาค่ะจังนั้นเฮาขาหลุสอนปืนปืนไต้กวยเสียมการอ่ะปืนเพียงเงเพียงทุ่งเฮาล่ะปืนไล่ลูกพื้นจังไหนเฮาขาหลุสอนเฮ็ดให้ลูกหลานเฮาค่ะคู่การลุกพื้นนั้นว่าเนี่ยมันเป็นการข้าวยาวเพื่อหัวใจเฮาค่ะว่าเนี่ยใครหันได้กำเดียวน่ะเมื่อเขาข้ามาให้ซึกเนี่ยเขาข้าอันมาเฮ็ดอันมาตึกเอ๋ห้าหกปีเยาเนี่ยอันมืออ่ะก้อยเขาข้ามาเฮ็ดมีสี่สิบปีไปอ่ะชิมเย้าชิมชิมเย้าชิมเกาข้ามเจอไม้อ่อนหัวกำเหลียวเกาข้าเนี่ยลูกตีซึกหาเนี่ยคืนมาเป็นจันเป็นจันคืนมาตกถึงวันเหมือนเนี่ยเขาปล่อยตึกก็นำหนาอ่ะครบทบก็นำหนาอ่ะก็ในการละลูกเพื่อนเนี่ยมันเป็นการหยับเยียนของเตี้ยๆอันว่านั้นเพราะว่ามีน้ำใจแก่นแข็งมีเยื่องอันมันกึมบนไหนมันขามอะไรครับพาความขามอะไรครับในการลุกขึ้นเนี่ยเพราะว่ามีเจอใครมวนเซ่อใครมักมีเงินคำใหญ่ลงลงลงเฮบนไหนได้มันเฮ็ดอะไรครับก็ไหนใครตึกชวนคนเมืองเอาค่ะกูก็กูก็เลือกเหยื่อหนุ่มเท่ายิงใจเหมือนเจ้านายขาวใครไว้ใจว่าเขามีวันเมืองอ่ะเขามีเจ้าจ่าอ่ะเขามีเพียงใหญ่เพียงทุ่งอ่ะเขาหลูมีขุนเมืองอ่ะเขาตื้นแต่อะไรมีขุนเมืองก้องก็ก้องเขาหลูยุกยองอ่ะในเมืองเขาเนี่ยเขาขลุพุกพังเจอไว้อย่างนั้นยามเหนือการละลูกเพื่อนเนี่ยตายมันบ่อ่องเนี่ยเขาขลุมีเอ็นแห้งหลงหาปืนแห้งกวนเมืองอันนี้ลำลองเซเบิลครับเหมือนหมอสีด้วงไงมันเอาแห้งกวนเมืองไงเลยลูกพื้นมากันนะมันกากินจังมันกาเอากวนต่างเมืองมากินจังให้ตึกกันลงเอาแห้งกวนเมืองคิดซื้อกันละอ่าหนึ่งในแห้งกวนเมืองสองในแห้งเงินตองอ่ะมีเงินเนี่ยไหลครับแต่ได้ซื้อมากองมาเมื่อจึงยามอ่ะแต่ได้เลี้ยงกันมาเขาน้ำตั้งกินว่าแต่ได้คนลงโคไว้ว่าเครื่องกำแกมกูเมียวกูเมียวเลยมันไหลใจเงินนางหมดค่ะก็ไหนได้หลูมีเงินหลูมอหาเงินมีเงินเนี่ยไหลครับสามเครื่องเครื่องกำแกมเครื่องยิบหมักยามพอเป็นชื่อกันไหนก็หลูเลยมีกองอะค่ะแล้วพวกมีกองนั่นก็เหมือนจะชื่อกันก็ไหนได้เข้าขาหลูมีกองแต่ได้ไรมีกองนั่นก็มันจะง่ายครับมีเงินในแต่ได้ชื่อกองก็มันจะง่ายครับหรืออันนั้นก็เป็นตั้งหยาบผืดลงอันชี้เฮียงปลายปีญานำกัดตั้งแขน ป้ายปิญญาเขาขาเนี่ยมันหลำลองเต้ๆค่ะเขาใครตึ้งส่วนครูสอนเขาเขาก้นเมื่อเขาเขาด่วนเขาเขา การป้ายปิญญาเขาขาเนี่ย หรือไว้ลำลอง เพราะว่าเขาหมอปิญญาน้ำน้ำเขาถึงเลยมีตังหูกว้างขวาง เพราะหมอปิญญาน้ำน้ำเนี่ยเหมือนนั่งเขายิบไผ่เตียนไว้อันหนึ่งในมือเขา เขาอยู่ในรับสิ่ง พอเขามีไผ่เตียนหนึ่งอันหนึ่งมาไหนเขา เมืองไหนมันรับสิ่งเอาไหนสิได้ก็เขาดังตึกหันเลี้ยงไงเขากวาดตั้งก็เขาบอกกวางตั้ง เขาป่องเลี้ยงดี เพิ่มมีปีญญาสั่งบ่ไหนป้ายวนก็เก็บตั้งวนก็ตัน เหมือนเขากว่าตั้งรับสิ่ง เหมือนนั่งตั้งตาบดตือเถื่อนว่านั่น เออก็เพราะฉะนั้นแหละนะว่า ป้ายปิญญาเนี่ยมันหลำลองเต้ๆเขาก็หลุปันแห้งกัน ห้า แห้งพ่อนหัวค่ะ พ่อนหัวนั่นลำลองสีเบิ้ลค่ะ เนื้อการไล่ลูกขึ้นเขาเนี่ย พ่อนหัวค่ะอันหาหยาบสีเบิ้ล พ่อนหัวเนี่ยหาหยาบสีเหลืองเงินคำก่อน เงินคำนั่นก็ย้อนกันนั่งไหล อ่าก็ย้อนลงซอยแถมอะไรตั้งยังไงพ่อนหัวเนี่ยมันจังย้อนค่ะมันจังย้อนกันแล้ว มันเลยปกป้องตัวเผิดตัวมันให้เป็นมาพ่อนหัว แต่ได้เป็นมาพ่อนหัวนะซ้ำ หลูเลยมีปิญญาหลูนี้น้ำกระตังแขนหลูเลยมีตั้งหัดหันหลูนี้ไปหูตั้งหัน แต่เอาในมีปิญญาซ้ำมีหมาหน้าปิญญา ซ้ำหมอเหตุการณ์ หมอลิก้อย มันหมอเหตุการณ์อันนี้ก็มันมีนำหนาลายลูกพื้นเอาเนี่ยก็เบอร์คำบอกไอ้มีปิญญาเอาก็มันหมอเหตุการณ์ มันหมออุโบมันหมอลาดอกก็เบอร์เจอเห็นเปลี่ยนอันนี้พ่อนโห กายเหตุพ่อนโหมันไหลกันแล้ว เออก็ไหนเนี่ยแข้งหลงหาปึงเนี่ย มันลำร้องก็ไหนแหละ มือไหนได้ ข้าวเดียย้อนดื้อขนาดเสีย ก็เบอร์ว่าพี่น้องเขา ซ้ำถามมา คอมเมนต์มาก็มีนำ นายก็เห็นข่าวยามัน ก็เห็นนำอีกหนึ่งนะ ยินโจมค่ะพี่น้องเขาเขาถามมา ถามมาที่ป่องอะไรถามที่ใครหู้อะไรถามเนี่ยดีค่ะ เขายินยินโจมเหมือนนั่นแหละเขาที่ตอบปันปอดปอดอ่อนนั่นค่ะนะ มาชงค่ะกวนเฮือนตีหมู่เจ เฮเลยย้อนถามเจ้าหูยอดซึกเข้าคา ข้อหนึ่งแต่เขากูภายภายจ่องซ้ำมาอุบเจ้าเฮาเย้าคาห้าการซึก การห้วยไตเป็นไตนั่นหนังกันนั้นจ่องกูจุ่มจุ่มซ้ำเตมาอุบเจ้าเฮาอยู่คา เมื่อเหลียวแน่เขาคาอุบกันออกกันนะ เหมือนหนังว่าจุ่ม พี พี เอส ที นั่นแหละเขาขามีชิปจุ่มกันอันนี้เขาขาอุบกันออกเป็นโยกาจึงในสีตาก็เขาเอาวิดีโอก่อนแฟนให้ไหลอุบกันก็มีอยู่กันนะอ่าในเขาขาอุบไต้ต่อไต้เนี่ยก็เหมือนหลังว่าจุ่ม พี พี เอส ที เนี่ยตัวเหลียวเนี่ยก็เย็นกว่าก้อยก็เขาขาก็มีแผนอุบกันอยู่เหมือนในย้อนเฮาจะเฮาลัดลองพ่อโฮมใต้พองขาเมื่อไกลเขาคาลัดกว่านะลองพ่อโฮมใต้เลยก็คาลัดไล่ตัดเดลพ่อมโฮมนะก็คาลัดก้อยเมื่อเหลียวเนี่ยก็คายังไปมีแผนตาดีเหตุการณ์พ่อโฮมก็คาตึกห่างเฮียนตาเดปินมาลองพ่อโฮมก็สั่งแผนการตาเฮ็ดลองพ่อโฮมมันว่าเนี่ยมันหลุไรว่นหลบขอบหลายภายจ่องเงาลายมันปัญญาห้าจ่องปืนไขมันพร้อมยาห้านะเขาก็เหลียวด้วยก็ก็คามีแผนก็ก็ไปเลยเฮ็ดตึกวางแผนตึกเตบ้วนด้วยกูภายภายอยู่เหมือนก้นเข้าสาวอ่ะเขาหักนะนั่งในห้างดีนะเนี่ยพอมันใครเก้าเขาเนี่ยเขาปากเก้ามันมันก็จังเก้ามันก็ปลายไปเท่าอย่างนั้นนะนะลองพ่อมันมันก็แตกในเป็นเช่นนั้นย้อนถามปีสองพันสามในจุ่มไต้เขาสองเตมีแผนการตาเตเฮ็ดปางกุมอยู่ค่ะคือปางกุมเขาขาเฮ็ดออกตาเสียวค่ะลูกอ่าปางกุมน้ำมกจุ่มเขาก็ก็เฮ็ดอยู่ปางกุมสีเออยู่เนี่ยก็เขาขาก็เฮ็ดอยู่อ่าก้อยก็ให้ห้องกวนนั่งนำเฮ็ดนั่นได้เขาขามไปมีก้อยเขาขาก็มีแผนแต่ได้เฮ็ดก่อนแฟนไต้เนี่ยก็ว่านั่นเขาขาลัดกำเขาขาก็มีแผนการแต่ได้เฮ็ดก้อยก็กวนแต่ได้ขึ้นมาปางกุมเนี่ยอย่าไปใครมาถ่อมก้อยน่ะลูกใครมาเฮ็ดน่ะปางกุมมันว่าเนี่ยเพื่อมาปางกุมเนี่ยมาถ่อมไอ้เมื่อหายลายนี่ก็มันทุสังเสียงจิลิบละลายก็เพื่อมีปางกุมเนี่ยหลูมองพ่อโฮมซึกไต้เฮาขาสองซุ่มนั่นจองปลาคืบนาเย้าขาห้าย้อนเฮาตอบปันอีกหนึ่งค่ะไปคืบนาค่ะเมื่อเลี้ยวตึกเตคัดเจอเขาข้าวอยู่ยำว่าเจ้าบังผ้าก็คัดใจอยู่ไงอ่าเขาข้าก็คัดใจอยู่ไงก็เขาได้ด้วยเงาลายมันกูผายผายอย่าไปว่าซึกใต้โดดใต้ก็เมื่อเลี้ยวเนี่ยซึกในเจ้าคือบาจุ่มเมืองเมืองลาเขาข้าก็คัดใจกับฉิดจุ่มว่าอยู่ ดับเบิลยู เอส เอ เขาข้าก็คัดใจกับฉิดเจ้าในในเขาข้าก็เป็นป้อยตักกันเขาก็คัดเจอหนังหืออ่ำยื้อกันเนาะให้เบอร์มาอุบโอกันอุบโอกันย่อให้มาเป็นรองพ่อโฮมเลยเขาก็คัดใจอันนั้นก็เฮ็ดอยู่ค่ะนะ